รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าสวนโมกกรุงเทพนั่นเองค่ะ
เธอปกติเราไม่ได้มาแบบนี้นี่เธอพาฉันมาโดยส่วนใหญ่บุกบ้านดาราบุกบ้านเซเลบเปิดเข้าไปดูนู่นนี่แต่นี่เธอพามาที่นี่เนี่ย
ทำไมคะ อืม
ทำไมอ่ะ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งกระวนกระวายไปค่ะใจเย็นๆนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเราเขาเป็นสายธรรมะดังนั้นที่นี่จึงเป็นมุมโปรดของเขาไปโดยปริยายคือเขามาที่นี่บ่อยมาก
ค่ะ โอ้โห จริงๆเธอบอกฉันล่วงหน้าสิฉันจะได้ เนรมิตชุด
โอ
ให้ดู
้ ขาวกว่านี้
ถูกต้องค่ะ
เรียบร้อยกว่านี้
ถูกต้องค่ะ
คนนี้คือเป็นนักร้องแล้วบอกเลยว่าเป็นนักร้องสายแรปด้วยแบบโยโยอย่างนี้เลย
เฮ้ย ขนลุกเลยอ่ะ
แต่ปฏิบัติธรรมจริงจังมาก
ไม่เคยไม่เคยรู้สึกหรือไม่เคยเอ่อเข้าใจว่าการที่เขาโยโย่แลบแลบแบบเนี้ย
เออ อืม
ปฏิบัติธรรมนี่คนละเรื่องเลยนะ
ใช่แต่เขาทำได้
จริงเหรอ
คือเขาอะต้องบอกว่าจริงจังในแบบที่ว่าเขาเขาบอกว่าเขาเคยเป็นพุทธแค่เปลือก
พุทธแค่เปลือกเป็นคำพูดที่ที่แบบโดนและเห็นภาพมากเลยค่ะ
อ่าเขาพูดอย่างนั้นจริงๆเขาบอกว่าเหมือนเป็นพุทธแค่ตามทะเบียนบ้านว่าศาสนาพุทธแล้วก็ไปเหมือนทำบุญตักบาตรมีคนแม่แม่บอกให้ไปก็ไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าแต่ไม่ไม่ได้คิดที่จะศึกษาว่าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าสอนอะไรหรือว่าไม่ได้ศึกษาไปจนถึงใจเราในการขัดเกลาจิตใจแต่ณวันนี้มันไม่ใช่แล้วเขาลึกซึ้งอย่าง
อ่า อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วรวมไปถึงคำว่าพุทธแค่เปลือกเนี่ยแค่แบบทำเพื่อฉาบฉวยเพื่อให้คนเห็นมองว่าเราเป็นคนดีหรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้เราไปไปฟังเขาดีกว่าเผื่ออาจารย์จะแบบว่าเกิด
ได้เลยค่ะ
inspiration ในการออกปฏิบัติธรรมเพราะว่าอาจารย์ถามโบด้วยนะเรื่องการปฏิบัติธรรม
โทษนะฮะอยากออกปฏิบัติเหมือนฉันออกบวชยังไงไม่รู้
อ้าวมันก็อย่างนั้นจริงๆแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องนุ่งเหลืองห่มเหลืองเออเราก็นุ่งขาวแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนได้ไป
ดีค่ะ ไป
เราไปเจอเขากันดีกว่า
อยากเจอละ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะพี่อุ๋ย
นึกว่าใครน้องอุ๋ยนี่เอง
ค่ะ
<laughs> ครับ
อาจารย์ชื่นชมเธอมาก
ค่ะ อืม
ขอบคุณครับ
คือเราเห็นในมุมที่เป็นสายแรปเปอร์ดังนั้นเนี่ยเรา
ครับ
อืม
จะมีมุมที่เรารู้สึกว่าเราเสพความเป็นแรปเปอร์ในความชอบต่างแต่พอเห็นลึกไปมากขึ้นเช่นเห็นวิธีคิดเห็นสิ่งต่างทำให้อาจารย์มีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะเรียนรู้สิ่งต่างจากเธอ
แต่ว่าก่อนที่จะไปคุยตรงนั้นเนี่ย อยากให้พี่อุ๋ยพาเดินชมที่สวนโมกกรุงเทพแห่งนี้ก่อน
ครับ ได้เลยครับครับ
ที่สำคัญเรามาครั้งแรกบอกอาจารย์นะ
<laughs>
อ๋อค่ะดีแนะนำอาจารย์
ยินดีมากเลยครับ
ค่ะ
หน่อยค่ะ
อันนี้เป็นกุฏิจำลองนะครับ กุฏิเล้าหมู เขาเรียกกันกุฏิเล้าหมูของท่านพุทธทาสครับ คือเล็กแค่นี้จริงๆครับ
อืม
ของจริงก็ไซส์นี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับไซส์นี้เลยครับ
อันนี้คือบันไดการก้าว
ใช่ครับ
เราเราขึ้นได้จริงๆ
ขึ้น
ทางขึ้นใช่ครับ
เหรอ
ขึ้นได้ครับ
อุ้ยรู้สึกว่า
ลองขึ้นลองดูได้ครับ
อืม
จะได้รู้ว่า
สุภาพสตรีขึ้นได้เหรอคะ
ได้ครับ อันนี้เป็นกุฏิจำลองครับ
การจำลอง
เนี่ยจริงๆท่านก็อยู่แค่นี้แหละครับ
อึ๊บ อึ๊บ
โอ้โห
ประหยัดเป็นประโยชน์ครับ
ประหยัดเป็นประโยชน์
อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
อึ๊บอึ๊บอืม
เนี่ยครับ มีรูป
ค่ะ
ของจริงอยู่นี่เป็นอย่างนี้เลยครับ
อ๋อนี่ไง
ด้วยความศรัทธาด้วยความที่องค์ท่านพระพุทธทาสอยู่ในใจเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ด้วยความเป็นจริงด้วยความที่แบบเราไม่เคยได้รู้ลึก
ครับ
ในมุมต่างๆเราฟังจากพี่ๆในวงการฟังจากทุกๆคนว่าท่านเนี่ยจะเป็นคนใช้ชีวิตแบบแบบสมถะ
ครับ สมถะเรียบง่าย ใช่ครับ
แต่พอมาเจอในภาพเนี่ยทำให้เรารู้สึกเห็นถึงความความปล่อยวาง
ใช่ครับ
เออ ความละ
ท่านอยู่ให้เห็นจริงๆไงครับ ว่าไม่ได้ดีแค่พูดนะ ไม่ได้เทศบอกคนอื่นว่าแบบ
อืม
ให้กินน้อยใช้น้อยอยู่อย่างประหยัดนะ
ค่ะ
ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยครับ ว่าเป็นแบบนี้ ท่านอาบน้ำนี่ไม่กี่คันครับ
อืม
ประหยัดมาก สร้างขยะน้อยมาก สร้างมลพิษมลภาวะน้อยมาก
สุดยอดจริงๆมา
อืม ดีจัง อืม
ครับ อันนี้เขาจริงๆเป็นห้องสมุดนะครับ แต่ว่าตอนหลังเขาตั้งชื่อล้อเล่นๆว่าโคธรรมะสเปซ
ค่ะ
เป็น co-working space นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบมีหนังสือท่านพุทธทาสแล้วก็
นะ
มีหนังสือของพระอาจารย์รูปอื่นอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นงานท่านพุทธทาสหมดเลยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นที่เขาเขียนครบสิบปีสวนโมกครับ ให้เขียนที่ระลึก อ่าอันนี้พี่โจ้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่โจ้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกคนเลยครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โจ้ดูแลที่นี่อยู่ครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ครับผม
งั้นให้พี่โจแนะนำที่นี่นิดนึงดีกว่าค่ะ
ครับเคยมากันหรือเปล่าครับที่นี่ไม่เคยเนาะ
ไม่เคยครั้งแรก
นะครับ
เคยครั้งหนึ่ง
ที่นี่ก็เป็นที่ที่เก็บ รวบรวมงานของท่านอาจารย์พุทธทาสเอาไว้เนาะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
มรดกที่ท่านทิ้งเอาไว้
ค่ะ
สิ่งนี้มันมีประโยชน์หน้าที่ของพวกเราเลยทำให้ประโยชน์ที่ท่านเคยทำเอาไว้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อๆไป
ค่ะ สาน
อืม
นะครับใช่ซึ่งที่นี่ก็เลยมีกิจกรรมนะครับที่หลากหลายมากเลยครับเอาว่าตั้งแต่เรื่องสถานที่ก่อนแล้ว
ต่อ ค่ะ
ครับ
กันนะครับเป็นพื้นที่ถ้าเห็นสถานที่แล้วก็
อืม
ค่ะ
นะฮะร่มรื่นนะครับ
นะ
ค่ะ
ก็มาก็น่าจะได้ความสุขจากการที่มาอยู่ในสถานที่แบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะค้นคว้าธรรมะนะครับอยากจะมาพูดคุยกันก็มีที่นี่เขาเรียกว่าสโมสรธรรมทาน
ค่ะ
หรือ ซีที
อืม
เอส ก็คือโคธรรมะสเปซนะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ให้พื้นที่มามามาเจอกันมาพบปะพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเปิดพื้นที่ให้คนได้มาทดลองเรียนรู้ธรรมะผ่านกิจกรรมต่างๆเด็กก็มาได้นะฮะวัยทำงานหรือผู้สูงวัยหรือคนที่พร้อมจะเรียนรู้และไปต่อก็มาก็มาเรียนรู้ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
เช่นกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ได้ เอาว่าเป็นกิจกรรมแบบพื้นฐานเลยเนาะเราก็จะมีทำกิจกรรมธรรมะผ่านเวิร์กช็อปต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังเรื่องของดนตรีเรื่องของโยคะเรื่องของไทเก๊กสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรียนรู้ธรรมะได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ดูหนังก็มีครับ
ค่ะ
ดูหนังหาแก่นธรรมใช่ไหมฮะอย่างดูหนังเนี่ยเป็นกิจกรรมที่หลายคนก็อาจจะมองเป็นเรื่องความบันเทิงก็ได้แต่
ใช่ครับ
ค่ะ
จริงๆในหนังเนี่ยเราสามารถสะท้อนบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเอามาใช้กับชีวิตเราได้นะครับ
อืม
อืม แต่จริงๆ ถ้าคนที่ต้องการที่จะปฏิบัติธรรม เมื่อกี้โบเห็นมีผู้ปฏิบัติธรรมเข้ามา ก็มีเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับที่นี่ก็เป็นพื้นที่ที่คนสามารถเข้ามา
อืม
ฟัง
อืม
ธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
โอ้โหดีมาก
อืม
แล้วก็จะมี
เลยอ่ะ
อืม
หลักสูตรการเรียนรู้และปฏิบัติที่มีความหลากหลาย
ดีจังเลย
ครับ
อืมดี
แล้วส่วนตัวน้องอุ๋ยเนี่ยมาสถานที่ทำอะไรบ้างคะ
ครับ มาที่นี่ก็ส่วนใหญ่มาทำกิจกรรมก็มีนั่งสมาธิมีฟังเทศน์เวลาครูบาอาจารย์มาจากหลายๆที่ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็สายอีสานนั้นก็เยอะนะครับ
อืม
ก็จะมาฟังเทศน์ที่นี่ แล้วก็มีกิจกรรมเสวนาธรรมะมีดูหนังหา
ค่ะ
อืม
แก่นธรรมก็มา
ค่ะ
มีดนตรี
อืม
ดนตรีธรรมะก็มา
<laughs> เห็นไหมฮะ
คือผมมาร่วมด้วยเกือบทุกกิจกรรมครับ เวลาเขามีที่นี่เขาให้ทำอะไรส่วนใหญ่ก็มา
ค่ะ
ก็สวนโมกครบสิบปีพอดีที่เราเปิดให้บริการที่นี่แบบสาธารณะนะครับทุกคนก็จะมาเขียนในกระดานอันนี้นะครับว่าเราอยากอยากจะฝากข้อธรรมหรือการเรียนรู้ของเราที่อยากจะแบ่งปันกับคนอื่นนะครับอยากจะชวนทุกคนไปเขียน
อืม ค่ะ
ได้ค่ะ
ที่นี่ยังมีที่น่าสนใจอีกหลายจุดเลยก็คิดว่าน่าจะมีมุมโปรดของ
ครับ ใช่ครับ
ของอุ๋ยเนาะเพราะที่นี่มีหลายมุมน่าจะ
อ่าเดี๋ยวพี่อุ๋ย ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อุ๋ยพาชมแต่ว่าพี่โจไม่ได้ไปกับเราใช่
ใช่ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวส่งตรงนี้เลยครับส่งตรง
ไหมคะ โอเคได้งั้นก็
ครับผม
นี้นะครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โจ้สวัสดีครับ
ไปค่ะ
อันนี้เป็นลานหินโค้งนะครับ
อืม
เรียกลานหินโค้งแล้วก็เป็นสถานที่ที่เวลานิมนต์พระมาเทศน์นะครับก็จะประชาชนก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เต็มเลยครับ
ค่ะ
หรือวันไหนที่เขามีจัดกิจกรรมแบบปฏิบัติธรรมข้ามคืนถึงเช้าครับในสัญชิกแบบไม่นอนนะครับก็จะมีคนเดินจงกรมกันอยู่แถวนี้ครับนั่งสมาธิกันอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดครับ
อืม อืม
รู้สึกเป็นมุมที่สงบอีกมุมหนึ่ง
ใช่
แล้วองค์ขวามือนี่เป็นองค์อะไรคะ
พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรครับอันนี้จำลองมาจากสวนโมกชายาครับก็จะเป็นคล้ายๆนี้เหมือนกันครับใช่ครับ
อ๋อเหรอคะอ๋อ แล้วจุดนี้นี่ปกติเป็นจุดที่ใช้จัดกิจกรรมอะไรคะ
ก็จะมีอย่างพาคนเดินทัวร์ครับนักเรียนนักศึกษาหรือใครก็แล้วแต่ก็จะมีบรรยายมีคนมาบรรยายเรื่องภาพปริศนาธรรมนี่ครับ
ค่ะ และอีกมุมหนึ่งมุมนี้คะซ้ายมือ
ก็เป็นมุม
ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
พักผ่อนนี่แหละครับคนบางคนเวลาที่เขาใช่ครับก็เดินจงกรมกันได้เวลาพื้นเป็นหินปุ่มๆนะครับเวลาถอดรองเท้าเดินแล้วมันรู้สึกสัมผัสดี
เดินจงกรมไหม อืม พี่อุ๋ยก็พาเราเดินรอบๆมาแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่ามุมไหนคือมุมโปรดของพี่อุ๋ยแล้วก็มุมที่พี่อุ๋ยมาบ่อยๆเนี่ยมาทำกิจกรรมทำอะไรที่นี่บ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้มาชมกันค่ะ
ค่ะ และส่วนมุมของอาจารย์ค่ะต้องบอกว่าเป็นที่ที่ สุดๆจริงๆช่วงหน้าเจอกันค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจจะมาสวนโมกกรุงเทพนะคะ อยู่ไม่ไกลเลยค่ะ อยู่แถวๆจตุจักรนะคะ แล้วก็ในสวนรถไฟนี้เองค่ะสวนโมกกรุงเทพเปิดทุกวันค่ะ จันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ก็วันธรรมดานะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากขึ้นนะคะ ก็จะมีทั้งวันเลย สามารถดูได้ในเพจของกิจกรรมสวนโมกกรุงเทพหรือว่าเว็บไซต์ของหอจดหมายเหตุพุทธทาสนะคะ มีตั้งแต่เรื่องของสวดมนต์ภาวนาตักบาตรทำบุญ ดูหนังฟังเพลง แล้วก็กิจกรรมที่เกี่ยวกับแบบมาทั้งครอบครัวได้เลยค่ะ แล้วก็เรายังมีในส่วนของนิทรรศการนะคะ ห้องหนังสือนะคะ ก็สามารถติดตามได้แล้วก็มาเยี่ยมชมได้ทุกวันเลยค่ะ
กลับเข้าสู่รายการมุมโปรดในช่วงที่สองนะคะและนี่เรากำลังเดินไปในจุดที่เป็นมุมโปรดของพี่อุ๋ยที่สวนโมกกรุงเทพแห่งนี้นะคะซึ่งก็คือห้องนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับห้องนิพพานชิมลองครับ
ห้องอะไรนะคะ
ก็
อืม
นิพพานชิมลองครับเหมือนกับให้มาลองความรู้สึกตอนที่นิพพานนะครับว่าเป็นยังไงก็คือมานั่งปฏิบัติกันในนี้
อืม อืม
บรรยากาศโดยรวมในห้องเนี่ยมีภาพต่างๆเนี่ยมันคืออะไรล่ะคะ
ครับ เท่าที่อ่านก็น่าจะเป็น นะครับละรูป
สอน
เออมันเป็นตัวเขาเป็นตัวอักษรภาษาไทย
ละ รวมทุกสิ่งใช่ครับ
นี่ไงลอลิงสระอะละ
ครับ
อ๋อนั่นรูปเออจริงด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าทุกภาพเนี่ยเป็นอุบายธรรม
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับให้ตีความด้วย
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเหมือนถ่ายทอดผ่านการงานศิลปะ
ศิลปะใช่ครับ
ชีวิตของคนเราเนี่ยทั้งชีวิตบางคนเนี่ยมาคลิกตอนวัยที่สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันคลิกแค่บางประโยคเท่านั้นเอง
ครับ อยากจะบอกว่าไอ้กว่าจะมาเข้าใจคำคำเดียวเนี่ย มันสะสมมาตลอดนะครับถ้าเหมือนคำผมชอบท่านชยสาโรเคยเทศไว้ว่าเหมือนกับบางทีหิมะมันหล่นลงไปบนกิ่งไม้ไปเรื่อยๆ มันจะมีหยดสุดท้ายแค่บางๆนิดเดียวแต่ละกิ่งไม้ก็หักโค่นลงมา แต่ถามว่ามันเป็นเพราะไอ้หยดนั้นหยดเดียวหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เพราะมันสะสมมาเยอะแล้ว
อืม อืม
ยอดนี่คือห้องที่เรามาแล้วเราได้ทั้งแก่นแท้ความรู้สึกแล้วก็ได้ทุกสิ่งอย่าง และอีกมุมนะครับเป็นมุมที่อาจารย์อยากนำเสนอมากเพราะเป็นมุมที่เกี่ยวกับหยินหยาง
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เนาะในมุมหยินเนี่ยเราจะต้องปรับชีวิตให้เดินได้ในธุรกิจ business ต่างๆอีกมุมนึงเนี่ยเป็นมุมให้กำลังใจ มุมนั้นคือมุมอะไร
อืม มุมอะไรคะอาจารย์อยู่ข้างล่างปะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน อยู่ข้างล่างค่ะก็ที่เราผ่านมาเมื่อครู่นี้
งั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือมุมที่อาจารย์จะพาเรามาดู
มุมนี้เลยค่ะ
อาจารย์อยากจะเขียนตัวอักษรอีกรอบนึงเหรอคะ
ไม่สิไม่สิไม่สิต้องบอกนี้ค่ะมุมเนี่ยเป็นมุมที่อาจารย์ต้องบอกว่าชื่นชอบและในทุกๆมุมของสถานที่เนี่ยเป็นมุมที่ดีทุกมุมเลยแต่มุมนี้ค่ะเป็นมุมที่ต้องบอกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ด้วยด้วยศาสตร์ที่อาจารย์เรียนรู้มาเขามีความเชื่อว่า
ค่ะ
ความหมายดีๆอักษรดีๆเนี่ยอยู่มุมไหนของบ้านก็ถือว่ามุมบ้านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆจุดตรงนี้อาจารย์ที่ว่าเป็นจุดที่หยินหยางสมดุลน่ะ นอกเหนือจากการปฏิบัติแล้วนอกเหนือจากการดำเนินชีวิตเหนื่อยล้าแล้วเนี่ยเป็นมุมที่เรามายืนอ่านเราจะสัมผัสได้ในความรู้สึกที่ มันตอบคำถามหายเหนื่อยหรือมีความรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจกับอักษรต่างๆดังนั้นก็ลองหาอักษรดีๆในเรื่องราวดีๆเนี่ยมาติดไว้มุมใดมุมหนึ่งของบ้านจะเสริมความรู้สึกดีๆและที่สำคัญคือเป็นจุดที่ดีเรื่องของหลักฮวงจุ้ยได้ค่ะ
อ่าเป็นพลังบวกให้กับเรานะคะคือช่วงนี้เนี่ยเราก็เดินดูมุมโปรดต่างๆกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราอ่ะยังไม่ได้พูดคุย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับชีวิตของพี่อุ๋ยกันนะคะเกี่ยวกับอย่างที่บอกแหละว่าเฮ้ยทำงานครึ่งนึงเป็นนัก
ครับ
ค่ะ
ร้องเป็นแรปเปอร์อีกครึ่งนึงเป็นสายธรรมะเขา balance ชีวิตยังไงเราจะมาพูดคุยกันในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
กลับเข้าสู่รายการมุมโปรดในเบรกที่สามนี้ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะมาพูดคุยกับพี่อุ๋ยถึงเรื่องประเด็นของการ balance ชีวิตครึ่งหนึ่งเนี่ยคือเป็นแรปเปอร์
ครับ ครับ
อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็แบบศึกษาธรรมะอย่างอย่างจริงจังมากไม่เรียกว่าไม่ได้ศึกษาแค่เปลือก แต่เราตั้งใจจะเข้าไปจนถึงแก่นเลย
ครับ
อยากจะถามว่าทำไมต้องขำมาขำอะไรอ่ะ
เขินครับเวลาคนบอกว่าโอ้ยศึกษาศาสนาพุทธอย่างจริงจัง
อ๋อเรายังไม่จริงจังใช่ไหม
สำหรับผมผมก็รู้สึกว่าผมมีคนจริงจังกับผมเยอะเออใช่
ต้องจริงจังกว่านี้อีก อ่ะใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่ไม่เป็นไรเราก็เราก็ค่อยๆไต่เลเวลได้ค่ะ
ครับ ครับ
จริงๆต้องอยากจะยิงคำถามนี้ว่าใช้ชีวิตยากไหมดีกว่า
แรกๆรู้สึกสับสนครับรู้สึกว่ามันเหมือนสองโลกเลย
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่ามันเหมือนกับโลกด้านนี้โลกด้านนี้แล้วมันเหมือนลูกตุ้มเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
อืม
เดี๋ยวก็ไปทางนี้มากๆแล้วก็ไม่อยากร้องเพลงค่อยๆแผ่วกลับมาสนุกสนานกับชีวิตทางโลกแล้วก็ไปทางโลกมากๆไม่ค่อยได้ปฏิบัติ
อืม
ก็มันก็เหวี่ยงไป
อืม
เฮ้ยโบเข้าใจความรู้สึกนี้เลยอ่ะ
เหวี่ยงมา แบบนี้จน
โบเข้าใจ
ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างไม่รู้สึกว่ามันเป็นสองโลกครับผมรู้สึกว่ามันก็คือโลกเดียวกันนี่แหละ
อ่ามันมัน มันมันกลมกลืนไปละ
ใช่ครับ
เราอยากย้อนกลับไปคุยถึงจุดเริ่มต้น
ครับ ครับ
ว่าพี่อุ๋ยเนี่ยเริ่มต้นปฏิบัติธรรมได้ยังไงคะเพราะอะไร
ก็ตอนนั้นคือเป็นเด็กมีความสงสัยเรื่องศาสนามาตลอดอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบแอนตี้พวกพิธีกรรมทุกอย่างแล้วก็
ค่ะ อืม
ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ
อืม
เราก็จะเถียงแม่อยู่ตลอดแล้ววันหนึ่งเรามีความทุกข์ในชีวิตแล้วก็อยากได้คำตอบก็เลยไปทดลองดูตอนนั้นบ้านไฟไหม้ด้วยครับ
ที่บ้านไฟไหม้
อืม
ใช่ครับแล้วก็ที่ไปปฏิบัติธรรมเพราะหนึ่งอยากให้แม่สบายใจเพราะเขาชวนเราไปมาตลอดเราไม่เคยคิดจะไปเพราะเราไม่เชื่อว่าการไปนั่งหลับตาการไปเดินช้าๆจะทำให้ชีวิตดีขึ้นยังไง
อืม
อืม
สองคือผมคิดว่ามันยากกว่าการบริจาคเงินนะคนมีตังควักกระเป๋าให้ก็ไม่เห็นยากเลยแต่การมาทำแบบนี้ห้ามพูดเลย เจ็ดแปด วันมานั่งหลับตาเดินช้าๆโคตรทรมาน
อืม
ผมว่าเอ้ยถ้ามันจะได้บุญมันคงได้บุญมากกว่าจริงๆแหละเพราะอะไรที่ทำยากกว่าน่าจะได้บุญมากกว่า
อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าเราเป็นคนบ้าเหตุบ้าผลแล้วเราปฏิเสธมันเลยทันทีเราก็ไม่ต่างกับคนงมงายนะ
อืม
ที่เชื่อเลยทันที
พอไม่ได้พิสูจน์อืม
ใช่ครับก็ไปทดลองครับเขาสั่งให้ทำอะไรทำหมดแปดวันเจ็ดคืนนั้นถ้าไม่ได้ไปเดือดร้อนใครนะผมจะทำทุกอย่างก็คิดไว้แบบนั้นก็เปิดใจทำทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วศาสนาพุทธสอนอะไรมีหลายอย่างที่เราเข้าใจผิดมา
ค่ะ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นเรื่องการขอตอนเด็กๆแม่ผมพาไปวัดก็จุดธูปจุดเทียนขอขอให้เรียนหนังสือเก่งๆขอให้รวยขอให้ประสบความสำเร็จ
อืม อืมอืมอืม
ศาสนาพุทธไม่มีการให้ขอการตั้งจิตอธิษฐานคือการตั้งเป้าหมายเพราะเราก็ทำเหตุไปเพื่อให้ถึงจุดนั้นไม่ได้หวังว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาดลบันดาลให้เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจแก่นมากขึ้นว่าจริงๆแล้วคืออะไรเราก็ไปสุดโต่งแบบเหมือนคน
อืม อืม อืม
คลั่งศาสนาครับออกมาก็จะเป็นผิดทางครับพยายามชวนทุกคนไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ มาแบ่งเขาแบ่งเราคิดว่าเรามีศีลมากกว่าคนอื่นยังดื่มอยู่เราไม่ดื่มเราดีกว่าเขาอะไรเงี้ยก็จะผิดทางไปอีกแบบนึงไปติดดีก็ใช้เวลามาพักหนึ่งก็เรียนรู้แล้วว่า
อืม
เฮ้ยจริงๆแล้วเราไปเหยียดคนแบบนั้นไม่ได้ไปตัดสินคนอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็พิธีกรรมหรือเปลือกบางอย่างมันก็ทำหน้าที่ของมันก็เลยไม่ได้เป็นสายแบบแอนตี้เปลือกแบบเหมือนตอนเด็กๆที่หัวรุนแรงละเราก็จะเข้าใจว่าเปลือกทำหน้าที่ของเปลือก
อืม อืม อืม
วันหนึ่งเขาอาจจะเข้าสู่แก่นก็ได้
อืม
ไม่ต้องไปรังเกียจเขาเรามีหน้าที่ เตือนเขาได้บอกเขาได้ด้วยความเมตตาแต่ถ้าเขาไม่ฟังเขายังติดกับมันอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ใช้เวลาของเขา
ต้องปล่อย แล้วโบเคยอ่านบทสัมภาษณ์ของพี่อุ๋ย
ครับ ครับ
คือมีครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยคุณพ่อบุญธรรมของพี่อุ๋ยป่วยเป็นโรคมะเร็ง
อืมครับ
แล้วก็มีความเจ็บป่วยทางร่างกายมากแล้วก็พี่อุ๋ยเนี่ยใช้ธรรมะในการเยียวยาความเจ็บป่วยของคุณพ่อช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ
คือไปปฏิบัติธรรมออกมาพอดีครับแล้วก็
ค่ะ
ปกติผมนั่งนานๆแล้วพอปวดผมทนไม่ไหวแม่บอกให้
อืม
ทนทนแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเองเราก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคอร์สนั้นไปปฏิบัติกับพระอาจารย์คันชิตอกินจโนครับท่านก็
ค่ะ
สอนว่าจริงๆมันเหมือนอารมณ์อื่นๆแหละในชีวิตเราที่ผ่านเข้ามาความปวดนี่ก็เหมือนกันเวทนาเนี่ยอย่าไปรังเกียจเขาแล้วก็อย่าไปพยายามจะเผชิญแบบมาสู้กันใครจะชนะอะไรอย่างเงี้ยครับให้ เป็นแค่คนดูเฉยๆอยู่กับเขาไปก็เข้าใจว่าความเจ็บปวดเขาก็มาทำตามหน้าที่อยู่กับเขาไปหรือถ้าเบื้องต้นยังไม่สามารถอยู่กับเขาได้ให้ลองกำมือแบมือดูก็ได้ย้ายความรู้สึกที่มันปวดมาใส่ใจอยู่กับจุดอื่นก่อน
อืม
อืม
ถ้าเกิดใส่ใจผ่านจุดนี้ไปได้ละอยากพัฒนามากขึ้นก็ให้เข้าไปดูความเจ็บปวดเนี่ยให้สังเกตใจตัวเองเพราะส่วนใหญ่แล้วพอเราเจ็บปวดร่างกายเราจะมีความอยากให้ความปวดหายไป ไอ้ความอยากเนี่ยมันก็จะทำให้หงุดหงิดใจพอหงุดหงิดใจไอ้ความปวดทางกายก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอีกมันก็วนเป็นระบบอย่างเงี้ยครับ ท่านก็เลยให้ลองสังเกตว่าให้สังเกตใจตัวเองเวลาความปวดมันเกิดขึ้น อย่าเพิ่งไปหงุดหงิดมันให้มองด้วยใจเป็นกลางใจเย็นๆค่อยๆอยู่กับเขาไป
อืม
ก็ไปแนะนำคุณพ่อครับ ซึ่งตอนอยู่ในคอร์สพระอาจารย์ก็เปิดวิดีโอให้ดูว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ ท่านเข้าไปสอนกันเนี่ยก็ดีขึ้นแทบทุกรายนะครับถ้าแบบตั้งใจปฏิบัติก็ใช้มอร์ฟีนน้อยลงเรื่อยๆ
อืม
ก็เลยแนะนำคุณพ่อผ่านไปประมาณ สองสาม วันนะครับกลับมาคุยกันคุณพ่อก็บอกว่าเออถ้าคิดว่าเรามีบุญคุณต่อกันสิ่งที่มามามาแบ่งปันให้คุณพ่อฟังเรื่องนี้เราคุณพ่อไปลองทำ เรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณที่ดีที่สุดเลยที่เราแบบเป็นพ่อลูกกันมาอะไรอย่างนี้
อื ม สาธุ
ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเรา
อืม
ผ่านไอ้ความรู้สึกนั้นมาได้เนี่ยตอนที่พระอาจารย์สอนทำให้เรานั่ง ได้เกินชั่วโมงนั่งได้นานขึ้นจริงๆคือความปวดมันไม่ได้หายไปแต่ความทุกข์ทางใจมันไม่ได้มากเท่าแต่ก่อน
ค่ะ
ก็เลยเอามาลองแบ่งปันท่านดู
รู้เรื่องราวมากมายแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆแต่สิ่งที่อาจารย์อยากรู้และเชื่อว่าผู้ชมหลายคนอยากรู้มากๆค่ะ
ค่ะ
ครับ
อัปเดตชีวิตแบบปัจจุบันทำอะไรอยู่บ้างคะ
รับจ้างทั่วไปครับเขาจ้างไปทำอะไรก็ทำครับ
ยังมีการทำเพลง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นเพลงที่สอดแทรกธรรมะด้วย
ครับจริงๆอะเป้าหมายอยากทำให้ได้ทุกเพลงคือ
ค่ะ
ให้มันผมเรียกว่าเปรียบเหมือนยาหวานครับ
อืม
ฟังสนุกด้วยฟังเพราะได้แล้วก็ให้ข้อคิดด้วย
อืม
ซึ่งบางเพลงมันก็ออกมาเป็นยาขมคือแบบมีข้อคิดเยอะจังอะไรเงี้ยฟังยากแต่ก็อย่างบางเพลงที่เราชอบมากๆเราทำไม่ได้คิดถึงว่ามันจะขายได้ขายไม่ได้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเราทำเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเราชอบจังเลยอ่ะมันเป็นเพลงธรรมะอย่างเงี้ยอย่างเพลงทุกทุกวันอย่างเงี้ยครับก็เอาคำสอนของพระอาจารย์นวลจันทร์กิติปัญโยนะครับท่านเทศเรื่องคนเราทุกข์อยู่ทุกวันเนี่ยเพราะคิดเองทุกข์เองทุกข์มันได้ทุกวัน
อืม
อ
ก็เลยืเอามาเขียนเป็นเพลงทุกทุกวัน
ม
อืม อันนั้นก็คืองานที่ช่วยส่งเสริมในทางธรรม
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วงานในทางโลกล่ะคะพี่อุ๋ย
ก็ทำค่ายเพลงอยู่ครับชื่อพร้อมบวกนะครับ
ค่ะ พร้อมบวก
ที่มาของชื่อเป็นยังไงอะอยากรู้
ก็จริงๆตอนแรกผมคิดว่าชื่อคิดบวกครับแต่ว่าเอ่อมันก็เหมือนถ้ามันก็สองแง่ได้คือ
ค่ะ
คิดเรื่องบวกบวกกับคิดจะเข้าไปบวกอยู่เรื่อยเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ประสานงาแบบเนี้ยไม่ใช่นะ
ใช่ครับใช่
พร้อมบวกคือคิดแต่ในเรื่องบวกบวก
ใช่ครับก็แต่ตอนนั้นพี่บอยโกชยพงศ์ก็แนะนำว่าเป็นคำว่าพร้อมบวกไหมมันดูแบบดูมี
ค่ะ
energy กว่าว่าคำว่าคิดบวกมันถ้าเป็นภาษาอังกฤษมัน เค ไอ ดี คิดมันดูเด็กอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ชื่อพร้อมบวกไหมว่าได้ครับแล้วแต่
เออ และนอกจากนี้
ก็ทำรายการทีวี
โอ้ยดีจังเลย
ก็มาช่วงที่มีโควิดนี่แหละครับก็ให้ใ
ค่ะ
ค่ะ
ห้กำลังใจคนที่กำลังเชิญเผชิญภาวะวิกฤตในชีวิต
ค่ะ
ว่าคนในครอบครัวหรือในชุมชนหรือเพื่อนฝูงก็เป็นกำลังใจให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เราก็ฟังเรื่องราวดีๆนะคะตั้งแต่เดินก้าวเข้ามาสิ่งหนึ่งที่เราได้รับรู้คือความรู้สึกดีๆ
ค่ะ อืม
จากแขกรับเชิญที่น่ารัก
พลังบวกพลังบวก
ครับ
นะคะ
ครับ
เพราะเขาพร้อมบวก
<laughs> แล้วก็ได้สาระที่สามารถนำไปปฏิบัติได้เช่นกัน
อืม ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่อุ๋ยมากๆเลย
ครับ
ขอบคุณค่
นะคะเป็น
ขอบคุณครับ
ะ
เป็นเทปที่ทรงคุณค่านะคะ ทางจิตใจมากเลยนะคะ และในสัปดาห์หน้าค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะ จะเป็นใครและมุมโปรดของเขาจะเป็นมุมไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเคาะประตูบ้านเขากันค่ะ กลับมาติดตามรายการมุมโปรดได้ใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ